สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนานะคะ วันที่ 23 นะคะทุกคนค่ะ ธันวาคม 2567 เนาะค่ะทุกคน วันจันทร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะทุกคน เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้า FC ไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันทุกคน เรามาดูความเบอร์ของแอดมินนะคะทุกคนวันที่ 20เนาะค่ะทุกคนวันที่ 20 เป็นวันศุกร์นะคะ ทุกคนก็ซ้ำบอกเลขพี่น้องละค่ะ จะให้เด่น 4 และ 6 นะคะ ทุกคนหลุดหมดมา 0 9 2 5 0 พี่น้องมาเข้าตัวที่ใจบอกผิดนะคะ ทุกคนเพราะว่า 6 กับ 1 มันเป็น 6 กับ 1 นะคะ ทุกคนวันศุกร์มาบอกหา0พี่น้องเข้าหา0ที่บอกผิดนะคะ ทุกคน บางคนก็ผู้ใดพ่วงน้ำแอดมินกันนะสิได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แอดมินกะลงลงลืมลืมพี่น้องช่วงนี้ นะคะ ทุกคนงานหลายๆพี่น้องค่ะเฮ็ดงานกะ ลืมพี่น้องขอโทษขออภัยในความลืมนะคะ ทุกคน บางท่านก็น่าจะได้นะคะ ทุกคน5005เนาะค่ะทุกบางคนก็น่าสิหลุด แต่ว่าช่วงนี้ลาวพัฒนาหลุดนะคะ ทุกคนเหมือนกับลาวสามัคคีเลยหลุดเกือบทุกวัน FC ขาหยุดก่อนนะคะ หยุดก่อนพักผ่อนก่อนนะคะ ดูใจได้เป็นกำลังใจให้ใจได้ แต่ว่าใจเป็นห่วงทุกท่านด้วยความจริงใจนะคะ ทุกคนช่วงไหนที่หลุดใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดพักผ่อนก่อนนะคะ แต่ว่าใจก็คำนวณเหมือนเดิม ใจไม่ได้หยุดคำนวณนะพี่น้องใจเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องนะคะ ทุกคน สำหรับวันที่ 23 วันจันทร์นะคะ ใจก็ หาความน่าจะเป็นมาได้นะคะ ทุกคนคำนวณมาได้ก็คือได้เลข 9 และเลข 4 นะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน ถ้า FC ไม่ชอบเลย คู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบด้วยพี่น้อง มาดูกันค่ะ 9 นะคะ 90 97 95 92 4 ค่ะทุกคน 49 40 47 42 นะคะ FC ขา คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ 4994 นะคะ คู่ที่ชอบ 1 คู่เมื่อนี้เจมัก 4774 พี่น้อง เอาถ้ามักก็ตามใจได้พี่น้องบ่มักผ่านใดด้วยค่ะบ่เป็นหยังพี่น้องค่ะแล้วแต่มือแล้วแต่วันเนาะพี่น้อง บางมือก็เข้าบางมือก็หลุดโอ้ยแอดมินเองอยากให้เขาทุกวันนะคะทุกคนแต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะเรามาดูนะคะ เลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เบิ้ลประจำวันคือ 22 กับ 77 นะคะ 2 กับ 7 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ 9 และ 4 เด่นประจำวันอยู่ที่ 2 และ 7 นะคะ ทุกคนเป็น 9229 9779 จับให้ทั้ง 2 คู่นะคะ 4 ค่ะ 4224 4774 จับให้ทั้ง 2 คู่พี่น้องส่วน 9009 9599 4004 นะคะ ทุกคนใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้า FC ชอบก็ค่อยตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ทุกคนมันก็มีมือเขามือหลุดเนาะพี่น้องไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ก็หลุดทุกวัน เนาะค่ะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ